วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูนางสาวธิดารัตน์บุญคงเลขที่ยี่สิบค่ะ
ผมนายสุกีคำวิไลเลขที่สิบครับ
หนูนางสาวปณิดาแสงสุวรรณเลขที่ยี่สิบสองค่ะ
ผมนายจิรายุนุริตานนท์เลขที่หนึ่งครับ
หนูนางสาวอรุณสมุทรเวชเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
ผมนายณบุญพัฒน์จันทศรีเลขที่สามครับ
พวกเรามาจากกลุ่มถุงผ้าลายไทย
วันนี้พวกเราจะมาแสดงหนังสั้นเรื่องถุงผ้าวิเศษค่ะเชิญ
ว้าว
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
การสวัสดีจ้า เฮ้ยสกายดูดิโคตรน่ากินอ่ะ
บ้านเรามีน้ำนะแต่ขาดแค่โซดา
พี่กินปะบ้านสกายมีน้ำแต่ขาดแค่โซดา
เราจะไปซื้อโซดาที่ไหน
ร้านลุงข้างล่างไหมล่ะ
งั้นเราไปซื้อกันพรุ่งนี้ไหม
เออไปดิไป
นี่บ้านร้านนี้บ้านที่แกบอก
ใช่
อันนี้ขายไงคะ
เหมาเลยแปดสิบ
เอาไหม นี่ค่ะแปดสิบ
ผมแล้วก็ อ่า
โอเคค่ะ เอาไปกันเถอะ
วันนี้เราก็ตอนเย็นเราก็ไปทำน้ำใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
เฮ้ย
ถุงจะขาดแล้ว
เฮ้ยจะขาดจริงด้วย
เอาถุงเราไปก่อนไหม
แล้วนายไม่ใช้หรอ
เรามีอีกอันนึง
จริงเหรอ
โอเคขอบคุณมากนะ
เห็นว่าเราบอกเลยว่าให้ใช้ถุงผ้าตั้งแต่แรกตั้งนานแล้วถ้าเกิดใช้ถุงผ้านะถุงพลาสติกก็ไม่ขาดหรอก
นี่ถ้าไม่ได้ผลนั้นเนี่ยเราแย่ไป
อืมนั่นดิ วันนี้พวกเรากลุ่มถุงผ้าลายไทยขอจบการนำเสนอหนังสั้นไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ